ทหารเรือเต็มน้ำเลยอ้นสนใจไหม
ไหน
เกาะกลางอ่ะมัน AFK
ตัวไหนตัวไหนเฮ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เลย ฝูงเลยอ้น
แม่ทำไมยิงสงครามมันอยู่ รู้
เลนดิ้ง เนี่ยไอ้หมด แล้วได้ตัวหนึ่งแล้วได้ตัวหนึ่งอ้น ได้สองตัวนู่นตัวนี้ตัวหนึ่งอยู่เดี๋ยว บนฟ้าอีกหนึ่ง
ก่อนจะไปรับชมคลิปนี้นะครับผมยังมีคนไม่กดติดตามผมเนี่ยถึง 59% เลยนะคุณผู้ชมอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยโอเคใครกดแล้วก็ไปลุยกันดีกว่า let's go
ร้านคิตตันช็อปร้านเติมเกม Roblox ที่ได้รับประกันการเติมโคตรไวไวทันใจจริงๆนะคนดู
มีบริการเติม Robux ระบบ VIP Server สูงถึง rate 8
map Blox Fruits และ King Legacy หรือ map ต่างๆก็มีเหมือนกัน สูงถึง rate 10ที่รวมไปถึงการฟาร์มของต่างๆก็มีเช่นกัน
และยังมีบริการขาย toy code ด้วยเช่นกันนะครับผมนี่เลย หน้าตาโคตรเท่ ตอบไว ส่งไว
ไปเลยนะครับผมร้านคิตตันช็อป
ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยอยากจัดคอมผมแนะนำเลย I have CPU ร้านเขาเนี่ยขายอุปกรณ์ gaming gear ด้วยเช่นกันนะจ๊ะใครเนี่ยสนใจนะครับผมแนะนำเลย I have CPU ลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนี้เลย เอาล่ะคุณผู้ชมเดี๋ยววันนี้เราทำการสุ่มตัวละครนะในวันพีซว่าผมเนี่ยจะเป็นอะไรในวันพีซนะคุณผู้ชมแป๊บหนึ่งขอเปลี่ยนตรงนี้นิดหน่อยนะอุตุลุยเลยสุ่มไป
อะไรวะ โอ้ยเนาะ
ตัวละครในวันพีซจะได้เป็นอะไรเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เออ
เออดี
อุ้ยเกือบ
เกือบแล้ว เกือบได้เกดูป่ะ
คนน่าเกลียดอะ ขาไต่
เอ้ยโอเคสวัสดีอุตะเองนะจ๊ะอยากให้พี่แป้งมาพากว่านุ๊บ
เอาดิเอาเสียงนี่ก็สิทธิ์มาดิ
ไม่รู้ว่าจะโดนอะไรหรือเปล่าโอเคตอนนี้ผมก็แต่ง
สวัสดีพ่อดิ สวัสดีพ่อดิ
UTA แล้วนะ UTA นี่ก็คืออะไรอุตะใช่ไหม
สวัสดีพ่อดิ
สวัสดีเจ้าสวัสดีครับแพ่
พ่อต้องแขนขาดใช่ไหมนี่ขาขาด
ฮะ เนื้อพันดำ
เอาไปเดิมพันมา เดิมพันกับรัฐบาลชุดเอ้ยไม่ใช่ละ
อ๋อ ไม่ใช่ละ เอาล่ะคุณผู้ชมวันนี้เนี่ยอยู่ผมเองคิงรัตเคดีแล้วก็นุปเปอร์นั่นเองวันนี้เนี่ยผมแปลงร่างกายเป็นอุตะนั่นเองนะครับผม บอกก่อนเลยว่าผมเนี่ยดูแลอินมากๆเลยใครดูมาแล้วบอกผมด้วยว่าอินหรือเปล่านะจ๊ะโอเคผมก็จะไม่ได้ spoil นะคลิปนี้เนี่ยเราจะไม่ได้ spoil อะไรเลยนะเนาะพ่อเนาะ
อะไรเหรอ
นั่นแหละเดี๋ยวเราเนี่ยจะมาล่าค่าหัวด้วยอุตะได้เลยนะครับหรือว่าจะเล่นอะไรเพลินๆแล้วแต่ผมเองนั่นแหละแต่วันนี้เนี่ยเราสุ่มได้อุตะจริงๆผมก็อยากได้อุตะก่อนใน EP แรกเดี๋ยว EP ต่อไปเนี่ยสุ่มตัวละครในวันพีซเนี่ยก็จะเอาตัวอื่นๆมาเรื่อยๆเลยนะฮะโอเคอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ครบ 1,000 ไลค์อย่าลืมกดตามและกดกระดิ่งและเดี๋ยวเราไปดูกันครับ Let's go มานูเปอร์เราออกมาก่อนนะอูตะเนี่ยต้องใช้ผลอูตะใช่ไหมแต่บอกก่อนเลยครับผมไม่ใช้ครับ
แอบวะ สายเลือดไคโด
ใช่อุตะกินผลมังกรไปแล้วไงล่ะไอ้ดู
เจ้าจริงเหรอวะน่ะ
ทำอะไร
เลือดอ้นจัดเลย
Hello hello เก๋ย hello เก๋ยมาดีโอ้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 นุ๊บทำไมมันคนเยอะจังเลย
อ้าวมันตายไปแล้ว ก็มัน 9M นี่หว่า
อ๋อ
ล่วงไปแล้วมันล่วงไปแล้วมันล่วงไปแล้ว
ล่วงเลย เอา ตายเลยนี่ไง
ยิงมันจมน้ำตาย
เฮ้ยมันใส่ผ้าคลุมไอเนี่ยค้างไปแล้วนุ๊บมันค้างไปแล้ว
เอามันเอามันเอามัน
เอามันดิเอามันดิเอามันดิลุมดิ
เออนั่นแหละ
สวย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 
เอามัน
เฮ้ยขอ
เอามันเอามันเอามันดิเออสวย
เรียบร้อย เคผม 4M อยู่นะ
ระวัง 9M นะระวัง 9M นะ
ไหนไหน 9M อยู่ไหนไหนวะ
9M มันล่วงไปเมื่อกี้
เลื่อนเกินเอาแล้วโอ้โหเสกโคตรเยอะเลยว่ะเฮ้ยได้ไหมเฮ้ยแอร์ไลน์ยังอ่ะเอา
โอ๊ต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  แอบแล้วไม่ใช่เหรอ
แอร์แล้วนี่ว่ะนั่นใครอ่ะ
ไอตัวนี้ข้างล่างข้างล่างเรียบร้อยล็อกละ
ล็อกแล้ว นี่ไง
อืมสวยสวย
นี่ไงนี่ไงเราเอาตายยังไม่ตายเอ้าโดนอู้เจ้าทะเลอ่ะ
ได้ปะ มันหนี
ไม่ว่าเจ้าทะเลมันกวนเกินอ่ะนู้เรากลัวตายว่ะ
เหลือกี่ตัววะเนี่ย
โอ้ นุ๊บเรากลัวตายว่ะ
กูตายไม่ต้องเล่นก็ได้ตรงนี้
เหมือนมันเป็นเจ้า มันเหมือนเป็นเจ้าทะเลของมันนะ เนี่ยตัวทีอ่ะเห็นไหมเนี่ย อ้าวตายเลยไอ้นั่นอ่ะโอ้อีกแล้วเจ้าทะเลยุ่งยากเจ้าทะเลนี่แหละคุณผู้ชมกูว่ากูตายเพราะเจ้าทะเลแน่ๆเลยนุ๊บ
เดี๋ยวเอาตัวอื่นแทนดิ
ออกมาเลยดีกว่านั่นไง
โอเคตายอีกหนึ่ง
โอ้ชิลเกิน
เก็บหมดเกาะ
ชิลเกินเลือนมากเลยอ่ะนุ่มล่อมาตรงนี้ดิล่อมาตรงนี้ดิ
ตัวไหนวะตัวนี้เหรอ
ข้างนอกอ่ะ
ได้ได้ได้การเองลากไปละอ้นเอาไปเลย
ลากเลย
เอาไปเลยอ้นเอามันตาย
นี่ไง ตายยังเอาตายแล้วเหรอ
ลืมไปมีเจ้าทะเลของเราด้วยไงตัวนึง
อะไรเองก็ได้ใช่ไหม โอ้เกรียนเกินไม่เจ้าเลเลยเกรียนเลยอ่ะ
เอา 9M ไม่ออกมาแล้วอ้นอ้นอ้นเลื่อนมานี่
เอา
เอาปิดแล้ว
ปิดแล้วเหรอ โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปโลก3ไหม
พอลูกคนเรือ ได้ได้
ฮะพ่อหรือว่าเปลี่ยนเซิร์ฟกัน
เปลี่ยนเซิร์ฟก็ได้นะ
เปลี่ยนเซิร์ฟก็ได้เนาะเอ้ยอะไรเนี่ยใจะเย็นเย็น PVP ไหมบักหนุ่มนุบมีอะไรขยับข้างหลังอ่ะกูไม่ต้องย้ายแล้วแหละนุบไม่ต้องย้ายแล้วแหละ
เดี๋ยวจะเสียเจ้าล่อเสียเจ้าล่อ
โอ้ไม่เปิด VP นุบปะเราเปลี่ยนเซิร์ฟดีกว่า พ่อครับพ่อกูเห็นไหมแต่มึงนี่แหละทำไมข้างหัวเยอะกว่าเพื่อนวะโอ้ my god คุณผู้ชมตอนนี้เรามาอยู่ในโลกที่3แล้วนะผมไม่รู้ว่าจะมีคนอยู่แถวนี้หรือเปล่าเงียบไปหมดเลยเนาะพ่อจ๋า
เงียบ ใช่วันนี้ไปเรียนเปล่า
แน่นอนวันจันทร์นะฮะซึ่งคลิปนี้น่าจะลงวันเสาร์เอ้ยเรือบ้าเอ้ยตกใจนึกว่าอะไรอ่ะอยู่ๆก็มาจากไหนไม่รู้นะ ไม่มี PVP เลยเหรอนุปเปอร์
เงียบมาก
เงียบอยู่ เศร้าซะจริงๆ ผมอยากให้มีผลอุตะอุตะเข้ามานะผมพูดตรงนะคุณผู้ชมเอ้ยไม่ spoil เวนเกือบไปแล้ว เหมือนเลยเกือบไปแล้วเกือบไปแล้วเนาะเจ้าอ้น นุ๊บกูกับ spoil อ่ะ
กับหลุด
โอเคก็ถ้ามีผลอุตตาเท่เลยนะคุณผู้ชม เท่มากนะครับผมโอเค มาเรียบร้อยไม่มีใช่ไหมนูเปอร์แถวเนี้ย
มีอยู่ตัวหนึ่งอะแต่ว่ามันบินมาเฉยเราไปเปิดมัน
เลือนอีกแล้วงั้นเหรอ
เอาว่าเอาว่าเนี่ย
เฮ้ยเหมือนมันเจ้านะ ไหนตัวไหนไหนอ๋อ
เราไล่อยู่ไล่อยู่
เห็นแล้ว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 เอาดิเอาดินูเอาดิเอาดิ
เออเดี๋ยว เดี๋ยว เอาดิเอาดิเอาดิเอาเลยใกล้ตายแล้วนะ ได้ไหม
ได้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 เฮ้ยโอ้
ไล่มาจากหน้าเกาะ
โอ้ โอ้
คนตายไม่เอานะ
ไม่ลืมใช้ไอ้นี่เนาะถ้าเกิดว่าใช้นั้นดีเลย ชื่ออะไรนะ
อะ เดี๋ยวรู้เหรอ
ไม่ใช้อะไรนะที่มันเป็นดาบอะสายฟ้า
โอ
โอ้เออน่าใช้โพเลย จะตายยัง ทำไมกูต้องมายุ่งยากนะนูบ นูบอยู่ไหนแล้ววะ
นี่ไงเนี่ยสแปมให้อยู่
เมื่อกี้ไม่น่าจะควรจะได้แล้วเว้ยเราอะ
อ่ะ
นูไม่ได้จริง
เฮ้ยโอ้ตายแล้วนะ
ไม่ตายมันละตาย
ได้ปะเออสวย
ได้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 เฮ้ยมีอีกมีอีกมีอีกนี่นุ๊บโอ้ไม่ใช่เลย <laughs> ชิบหายแล้วมีอีกเลือนเลย
เดี๋ย วจะมาเปิด
งง
จะมาเปิดพ่อแล้ว
ไม่ ดูผิดอะนิดหน่อยนิดโอเคหมดแล้วเหรองั้นเดี๋ยวเราลองเปลี่ยนไหมเปลี่ยนเซิร์ฟอีกไหมอยากเจอที่แบบเขา PVP กันนะเนาะ
มันร้องอ่ะ มันร้องเองอ่ะมันร้องเองสแปม
อะไรอะ
<laughs> แล้วมันตั้งชื่อว่าแชง
ใช่เหรอ
แล้วมันตั้งชื่อว่าแชงแล้วมันก็พิมพ์ว่ามังกรสแปม สู้ใครโดนไม่ได้เลย
อุตะไงล่ะไงเฮ้ย อัลโหล
ตัวเดิมปะ
เฮ้ยมาละมาละใครปากแซบจี๊ดนะ
ดูดิ แซ่บๆเลย
ปัญญาโอ้โห
มาเดอร์แซ่บๆอ้นมาเดอร์แซ่บ
คำหยาบมาเต็มเลยตรงนู้น
ๆเดี๋ยวลากันไหม
อะไรมามา
FCP เอาไม่รู้จักอีก
ชิบหายแล้วไอ้สิพี่นูบอ่ะโอ้พี่อ้นไม่มีเลยเศร้าจัง
เรื่อง FC คืออย่างเหลืองอะ
เศร้าจังเอาสีเลือนเกินดูโอ้ไม่ได้เร็วกูเลือนแทนแล้วกูเลือนแทนเอ้า
FC แม่งด่าโหดเลยจังวะ
นี่ไง เลือนแทน นี่ เอ้ยไม่โดนด้วย ฮัลโหลฮัลโหล <laughs> หนูมันหนีเราไม่พักเลยเว้ย
รับแอร์รับแอร์เดี๋ยวช่วยจับ ถ้า FC จะโดนด่าปะเนี่ย เรือนจังเลยพี่
เฮ้ยหนูยิงเรา
เอาผิดคนเหรอ
บ้าเอ้ย มาทางนี้ด้วย
พ่อตาลายพ่อสายตาสั้น
<laughs> โอ้ต่อเลยนี่ไงหนูจับได้แล้ว
สวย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 ได้แล้วได้แล้วติดไฟ
นี่ไง โอ้ ไฟไฟไฟ
วัยรุ่นร้อนแรง
ตายแน่ๆอย่างงี้
ลองนะพี่มันลุมเว้ยเอ้ยไอ้นี่
เลย
FC FC ตัวน้อย
FC เองอะ FC น้อยเอาออกเซิร์ฟเลยเวเลย
ไปมันเปิดประตูหนี
เอาไปตัวเหนียว เฮ้ย สวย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 
คนมาจริงอะไรวะ
ดูเหรอเอาบ้าเอ้ยงงไง วิ่งไล่ตามอีกแล้วเล่นวิ่งไล่ตามอีกแล้ว สวยนุ๊บนั่นแหละ
เรียบร้อยอ้น
ยิง
เอออ้าว
เอานุ๊บ โอ้แย่งซีนเกิน
เออคอมโบไง ตัดบท
โอ้ตัดบกจันเลยล่ะเพื่อน
ตัดบทเลยอ่ะคนจะเกิดโดนคุมกำเนิดเฉยเลย
โอ้โหเกินไป มา
ด้านหลังอ่ะใช่ปะเฮ้ยเออนั้น1,200
ไม่เอา ไม่เอาเลย มันด่าไหม
ทีมเมอร์บีไลท์เอ้าเอาเมื่อกี้ไปรุมเขาก่อนไม่ใช่เหรอ
ระวัง ระวัง ระวังพี่ดูเปอร์ลุมด้วยนะไอ้สัตว์เอ้ยเพื่อนโคตรฮา
เขาว่าลองพี่มันลุมไงไม่ถึงไอ้ตัวนั้นหรือเปล่าไอ้พวกที่เราฆ่าไปเมื่อกี้เข้าไปดิเข้าไปดิ เอา
รออะไรกันเขา
เข้าไปได้
เอ้า
อ้น
ไหน อ๋อนี่นู้นว่ะ
มันเปิดปะวะ ไม่เปิดแล้วทำทรงหนีไม่เอานะ
เฮ้ยน่าจะเปิด โคตรเหี้ยเลยนะกูบอกตรงๆเลยเหี้ยมาก
<laughs>
ให้กูจะตามจับตั้งนานเหรอ
เออไม่เปิดแต่ทำทรงหนีไง วิ่งไว้ก่อน ค่อยคุยทีหลัง
เฮ้ยเฮ้ยดูข้างหลังนี่ดู
เฮ้ยมันอยู่แล้วข้างบนนั้นวะ
ข้างหลังนี่เลยฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลดูได้เลยดูได้
ไปปะ
ฮัลโหลฮัลโหลเปิดตัวนี้เปิดฮัลโหล
จำสแกร์
ฮัลโหลโด
อืม
น เอามันดิ นิดเดียว
หมายถึงว่า
โคตรไว นี่ไง
<laughs> ติด
หนีอย่างเดียวเลย หนีอย่างเดียวเลยนุ๊บ เข้าไปแล้ว
เขาคาเฟ่แล้วมันเอาแล้ว
เข้าแล้วมันเข้าแล้ว
เฮ้ยโดนมันโดนดีดมันโดนดีดโอ้ยมันโดนดีด
เฮ้ยเฮ้ย
ไม่เข้าไม่เข้าเขา
มันเข้าแล้วนุ๊บ
ไปไหนวะ
เข้าไปแล้ว
เดี๋ยวดักเดี๋ยวดักเดี๋ยวดัก
เฮ้ยมันดักเราไว้นุ๊บคนเหี้ยเลยนุ๊บพี่เมย์ด้วย
อุ้ย
เฮ้ยคนเหี้ยเลย
มันไปไหนวะ
เฮ้ย มันอยู่ มันอยู่ข้างในนี้ไอ้เหี้ยเฮ้ยมันอยู่ข้างในนี้นุ๊บไอ้เหี้ยมันบังเข้าไปนุ๊บ
ไหน
เนี่ยเบิร์ดคิดดูเอาไอ้นุ๊บ
ไหนวะเอ็งอยู่ไหนวะ
อยู่ข้างในนี้เอ้ยยิงได้กูยิงได้โง่ โง่ โง่ ไอ้โดนกู
เกียร์น่ะ
ไอ้คนเกลียด
มันตายแล้ว
ไอ้มันโดนกูเข้าไป แล้วมันบังข้างในนี้ไหมแล้วโดนกูฆ่าตาย
มันพิมพ์อะไรอ่ะมันพิมพ์อะไรเปล่าวะ
เฮ้ยมันอ่ะ ไอ้ยังไม่รู้อ่ะไม่รู้เหมือนกันไอ้กูหามากเลยไหม
ไม่ไปติดอยู่ในหิน ข้างนอกข้างนอกมีวะเปิดปะเฮ้ย
นี่ไงเนี่ยดูเปิดดู
โอ้โหประตูอีกแล้ว
บ้าไปแล้วเมื่อกี้เฮ้ยกูก็ยิงมั่วๆเลยดิเพื่อนแล้วก็เราก็ได้เฉยเลยอ่ะบ้าเอ้ย หาจริงๆเลยคุณผู้ชม มานี่มานี่เลยด่วนเลย เฮ้ย
แต่กันโอ้โห
โคตรเกลียดเลย
โคตรสูงเลย
ผมประตูแม่งกวนตีนจัดเลยเพื่อน ไม่ต้องตามอ่ะพรุ่งนี้ก็คงจะตามได้นุ๊บ วับไปวับมา
นี่ไงโดน
นี่ไงนี่ไงนี่ไงผมประตู
กี่ตัววะเนี่ยบนประตู
เป็น 10
แม่งเลยกันทั้งเซิร์ฟเลย
เอาไว้หนีเราไงจุกเราหรือเปล่า
โอ้
ไล่จับมึงเห็นพวกกูทำคลิปวิ่งไล่จับเด็กน้อยเหรอ
<laughs>
โอเคนุ๊บงั้นเดี๋ยวแป๊บนึงเราเปลี่ยนเซิร์ฟไปก่อนเนาะ
โอเค
มันหาอยู่นิดหน่อยนะคนดู มามันบอกไงนะ
มาดิมาดิมันบอกอย่างหนึ่งว่ะ
มาดิกูเองตรงไหน
อ้นไม่หนึ่งหนึ่งเว้ยเราแม่งเราต้องเลื้อนให้สุดเว้ย
มันหนึ่งหนึ่งแม่มึงเลย
โอ้เอาเลยอ้นได้ปะ
ขอไงกูขอได้เราได้หนึ่งหนึ่งเดี๋ยวแม่หนึ่งหนึ่งเสียแรงเปล่าสิ
ไม่มีอะไรต้องหนึ่งหนึ่งกันหรอก
ไม่มีเลยไม่มี เป็นอุตะนะมันดีจริงๆนะดูดิ
เดี๋ยวพ่อช่วยเอง
เฮ้ยแต่บอกเลยว่าน่ารักนะบอกเลยในเรื่องน่ารักมากนะฮะก็
เลย
ใครไปดูแล้วบอกผมด้วยนะผมชอบมากกูชอบมากๆเลยอย่าไปดูรอบสองนะคุณผู้ชมชอบเสียงพี่แป้งมากเลยฮะโอเคนุ๊บนุ๊บดินุ๊บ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 ยีต่อชีต่อ
สแปมคู่สแปมคู่
อ๋อชิบหายแล้วเพื่อนกูไปอะไร
เอา
เวรละเวรละนุ๊บเอ้า
มันตายกันเองไงชิบหายเลย
นุ๊บ
โคตรโคตร
ไอ้กูจะตายแล้วไอ้นุ๊บไปโดนกู เวรเลย ไปเร็วเฮ้ยไปแล้วเว้ย
เอง โคตรน่าเกลียดเลย
มาดิ
ไหนว่าตัวมัน
มาดิเอาไปดูแล้วดู
นี่ไงโดนมันโดนมันโดนนี่ตายแล้ว
เอ้าไม่ใช่
สอยมัน
ตายไง นี่นุ๊บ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 ตรงนี้ไงเรานุ๊บนุ๊
เฮ้ยตัวใหม่เหรอ
บ ชี้ดิชี้ดิชี้ดิไม่ต้องแล้วนุ๊บกูจะตายนุ๊บกูจะตายแทน
ตัวไหนวะเนี่ย
แล้วไหนแล้วไปนู่นแล้วนี่
บนฟ้า โดน
โดนอีก2-1กันแล้ว
ร้องดิเมื่อไหร่จะร้อง
เฮ้ยดูมันจะ
อืมไม่เว้ย
กูแม่เข้าแม่เข้ากูแม่เข้า
เดี๋ยวเข้าเองก็ได้
เอามันเข้าไปแล้วเหรอ
นี่ไงนี่ไงมันอยู่นี่ไงอ้น
เฮ้ยนี่ไงเบนนี่เขาอยู่
เอาเลยอ้นเอาเลย โดน
ดูมันสมบูรณ์ไหน
เฮ้ยมันตาย
ตายแล้วเออเนี่ยเขานี่เลย เนี่ยน่ากลัวจังเลย
โคตรเกรียนเลย
ไอ้เหี้ย เฮ้ยดูมันจะหนึ่งหนึ่งเว้ยดู
เอาเดี๋ยวดิ
เฮ้ยมาดิมาดิ
มันลอง2-1
หนึ่งหนึ่ง มาดิมาดิ เฮ้ยมัน
เอ้ยเหี้ย
เชี่ย มันไม่เอาว่ะนุไอตัวเนี้ย โอ้โหแม่งหามากเลยคุณผู้ชม
โคตรเกลียดเลย ยังไงก็หาทำ หมดแล้วเหรอ
ไม่มีแล้วว่ะไม่น่าจะเอาแล้วละมันน่าจะบอกว่ากูโดนตลอดเลย
<laughs> โคตรเหลี่ยม
สงสารอะ โอเคเดี๋ยวเราไปดีกว่าเซิร์ฟอีกเซิร์ฟเลยละกัน โอเคโอเคอันนี้น่าเป็นเซิร์ฟสุดท้ายของอูตะแล้วนะพอละคุณผู้ชมโคตรมันเลยนะน้องนุ่มเนาะเนี่ยเป็นอะไรที่
ใช่ เรือนมันมากเลย
สนุกมากเลยอ่ะสนุกจริงๆอ่ะ
อยู่กับพัดพาลูกมาเรือน
มันลูกมันเรือเลยกับสี่จักรพรรดิอ่ะ
<laughs>
เฮ้ยนุ่มมี ด่วนเลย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 
มากำลังเข้า
มาเลยมาเลยฮัลโหล surprise motherfucker นี่ไงโอ้ยมันสะพายกูกลับเลย
ทหารเรือที่ชื่อฮารุมิอ่ะนั่นมีที่เสกเจ้านะ11น่าจะ10 ล้านขึ้น
ไม่รู้อ่ะกูไม่รู้กูก็บวกกับทหารเรืออยู่อ่ะนุบ
แอร์ไลน์ไปแล้ว
เดี๋ยวหนึ่งนะนุบขอคนนี้คนเดียวขอคนนี้คนเดียวได้คนนี้คนเดียวได้แค่นั้นแหละตายค่าหัวน่าจะน้อย
เปล่า
โอเค
หน้าเกาะมีอีกตัวหนึ่งอ่ะ
หน้าก่อนนะมันไม่ออกมาไง
<laughs> นู่นอ่ะฝั่งนู่นอ่ะหน้าเกาะนู่นอ่ะ
นู่นเหรอ
1,900อ่ะไปเอาค่าหัวฟรีเลยนะ
โอ้ ได้ ลองดูโอเค
ใช่อยู่แล้วค่าหัวฟรีอย่าบอกว่ามันหนีไม่เอานะรู้
หนีเหรอ อย่าบอกนะว่า เห็นบักอ้นแล้ว
กลัว
กลัวตัวสั่นไปแล้ว
กลัวไหม น่าจะยืนเอ้ยกลัวป่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
<laughs>
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย ดู
โอ้ไม่เปิดด้วยโอ้
โอ
น่าจะโดนหลายตีนเลยดูทรงแล้ว
้ อะไรเนี่ยเลยดูดิ
<laughs> โดนหลายตีนจนไม่เปิดเลย
โอ้โห อะไรวะเนี่ย
<laughs> น่ากลัวจังเลยอ่ะมันเพื่อนๆนางบินเกาะหัวไม่เอา
ไอ้เหี้ยน่ากลัว
น่ากลัวจังเลย
จริงนะเว้ยเนาะเกมดีขนาดไหนสุดท้ายแล้วแพ้โปร น่ากลัวจริง นู้นน่าเกาะ
ตัวเดิมไปแล้วนะ เปิดไหม
เปิดหรือเปล่าวะ ไม่เปิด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 
ฉลาดนี่
เออ ไม่เปิดสักหน่อยว่า โอเค ตัวนั้นน่ะไม่เปิดมั่ง
เกาะกลางป่ะเนาะ
ตัวกลางมีเหรอ
ดูก่อนมีป่ะ ไม่มีว่ะเฮ้ยมันเจอว่ะอ้วนทหารเรือเต็มน้ำเลยอ้วนสนใจไหม
ไหน ไหน
เกาะกลางอ่ะมัน AFK
ตัวไหนตัวไหนเฮ้ยเห็นแล้ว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 
เลย ฝูงเลยอ้วน ทิ่มลงน้ำหมดเลย
ไหนไหนไหน
นั่นนั่นเห็นว่าฝั่งนู้นอ่ะเห็นในน้ำอ่ะ
เอ้ ย
บินสูงสูงบินสูงสูงเดี๋ยวมันเห็น
โอเค โอเค
stealth อะ stealth
เดี๋ยวไป คืออะไรวะมันทำอะไรอยู่อ่ะ
มันรอเจ้าทะเลเกิด
แม่ทำไมยิงสงครามมันอยู่ดู
ลงเรือ landing อ่ะอ้วน landing landing นี่ไงไอ้หมด แล้วได้ตัวหนึ่งแล้วได้ตัวหนึ่งอ้วนไอ้ได้กี่ตัวนี่ตัวนี้ตัวหนึ่งนี่ได้ป่ะ บนฟ้าอีก อืม
ไอ้น้องคนตายเลย
เกลียด
กูไม่อยากเล่นเกมแล้วกูฮามากเลยเฮ้ย
นี่ไง โดน แม็กมา อืม
นี่ไง
อืมเฮ้ยตายตายตายหนึ่งตาย
แม็กมา เฮ้ย เฮ้ยเป็นหนึ่งนะแม็กมาตัวเดียว
มาเล่นบนนี้ได้มาเล่นบนนี้ได้ระวัง
ไม่เว้ยมึงรู้ไหมกูไม่ได้สักตัวเลยนู
อืมเอาตายหมดแล้วมัน
โอ้ตายหมดเลยเอ้า มึงเอาไปหมดเลย
แหม
ไม่กูมีแต่หมดละ
เหมือน <laughs>
เฮ้ยอะไรเงี้ยเลยเนี่ย
อุ้ยตายหมดเรือเลยว่ะ
โคตรเหี้ยเลย
ขายยกครัวเลยเฮ้ยขายยกครัวเลย
โคตรเหี้ยเลย โคตรเหี้ยเลย ไม่เว้ยกูเห็นมันอะแบบว่าอยู่นี่กันอยู่เว้ยเหี้ยผมหาจริงทุกคนดูแบบมันไม่รู้ภาษาเลยแต่โดนลืม
ขายยกครัว เฮ้ยไอฮารุมิอ่ะ
เฮ้ยโคตรฮา
ไอ 2.5คนแรกอ่ะฐานเรือมันค่าหัว 10M ขึ้นนั่นน่ะ
ใช่เหรอ
ใช่มันมีที่เสก
เฮ้ยกูหามากเลยไม่ใช่อะไรหรอกออกไปแล้วเหรอออกไปหมดเลยเหรอ
ขายยกครัว
ไม่
ฆาตกรรมหมู่ฆาตกรรมหมู่
หันสารทหารเรือแล้วมันหายไปหมดเลยจริงๆไหมดู
ฆาตกรรมหมู่
มันหายไปจริงๆไหมใช่ไหม
ไปหมดแล้วมั้งนะ
ไอ้เหี้ยโคตรหาเลย นุ๊กบ้าไปแล้วอันนี้ไอ้เหี้ยนี่เลย
เกิดเหตุฆาตกรรมหมู่
โอ้เนี่ยที่ว่า แมกมาแกนพีชนะใช่ไหมเนี่ยแมกมาแกนพีชใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่ คล้ายๆคล้ายๆประมาณ แกนพีชก็ช่วย ประมาณนั้น
โอเคคนดูวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะผมฮามากตอนสุด ช็อตสุดท้ายนะคุณผู้ชมเอาล่ะก็วันนี้ก็ประมาณนี้กันนะนุ๊บเนาะ ฮามากคุณผู้ชมเจอกันคลิปหน้านะฮะสำหรับคลิปนี้บุยบุยครับผมเจอกันครับคลิปหน้า คลิปนี้กูฮาจริงๆเลยคลิปหน้าอยากให้มีตัวอะไรคอมเมนต์กันมานะฮะคอมเมนต์เลยว่าอยากมีโซโลซันจิอะไรเงี้ยคอมเมนต์กันมาเลยนะครับผมจะเอาไปในที่สุ่มนะแล้วก็ผมก็กดสุ่มนั่นเองวันนี้ก็ขอเป็นอูตูดก่อนละกันโอเคเจอกันคลิปหน้านะฮะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายจุ๊บๆ